ถ้าใครกดไลค์ขอให้โรงเรียนหยุดทุกวันเลยแต่ถ้าใครไปกดไลค์ขอให้โรงเรียนเปิดทุกวันเลยเอ้ยช่วงนี้สมองฉันมีแต่ลมไว้มาทดสอบสมองกับ ไอ คิว Obby ไอ้รูปสมองไปเลย ไม่พูดเยอะนี่ไงมันเอ้า
Huh?
โอ้ยมันให้กดปุ่มเนี่ยฉันลืมมากดปุ่ม <laughs> อ๋อมันจะเปิดปุ่มแล้วก็อันนี้เว้ยอันนี้มันจะมาโอเคแล้วก็เหยียบสมองไปด่านที่สองมันมีกี่ด่านวะคนที่อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟตอนนี้หกสิบหกด่านนะผู้ชมเราจะมาทดสอบสมองของผมกันว่าผมมันจะมีสมองสักแค่ไหนให้กดปุ่มเหมือนเดิมเห็นไหม ไม่เอ้ากำลังจะบอกว่าไม่ยากเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชม obby เราไม่ได้เล่น obby นานแล้วนะท่านผู้ชมแตะปุ่มวะอ๋อนี่แตะไม่ได้กดท่านผู้ชมมาดูบททดสอบกันว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะผมว่ามันน่าจะอันนี้ให้กดอะไรปะแดงน่าจะเหยียบไม่ได้โอเคเอาบีไอคิวแล้วมันไอคิวสูงอยู่แล้ว โอ้ไม่ ไปได้หรือเปล่า โอเค เออ เออค้นหารหัสเหรออยู่ไหนวะรหัส รหัส อ๋ออยู่นี่หกสี่เจ็ดสามโอเคพิมพ์ไปได้หกสี่เจ็ดสามโอเค ใส่รหัสไปมันก็จะเปิดทางให้เราเฮ้ยมียากกว่า โอ้ยมียากกว่านี้ไหมผู้พัฒนาสมองฉันกำลังได้แล่นแล้วกำลังกระปี้กระเป๋าแล้วโอเค น่าจะ น่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยากเกินไปโอเคเหยียบที่มันก็ขึ้นรู้สึกว่ามันกระโดดยากนิดหนึ่งนะสำหรับคนไม่เป็น obby อย่างฉันตอนนี้เก้าด่านแล้วโอเค ในทดสอบ ไอ คิว อ่ะไม่เห็นเลยอ่ะสิบด่านแล้วอันนี้อันนี้หาอะไรวะเนี่ยอะไรคือเวลาที่บอกกระโดดฟรีอันนี้อันนี้ใช้สมองหาทางออกแล้วผู้ชมโอ้มาถึงก็ทางตันเลยเว้ย อยู่ไหน อยู่นี่แน่เลย เอา โอ้นี่ไงโอ้โหก็จะเจอเวรกรรมอันนี้คืออะไรวะอ่ะกด กดไป แล้วก็ดันน่าจะดันกล่อง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันกล่องไว้แล้วโอเค เออก็ถูกแล้วนี่มันต้องไปทางนั้นแล้วฉันจะเดินย้อนกลับมาทำไมวะประเด็นคือมันไม่เห็นด่านต่อไปด้วยนะท่านผู้ชมนะมันมันต้องเหยียบสมองก่อนใช่ไหม นี่เหยียบสมองก่อนด่านค่อยมา อันนี้อะไรวะอันนี้เหยียบอันนี้ไปทางไหนก็ได้เหรอโอเคมาเหยียบ เหยียบแล้วไง
Huh?
ไปนี่เหรอเอ้า ไม่ได้ให้เหยียบแล้วก็ไปนี่ ไปนี่เอ้าอ๋อต้องไปเหยียบทั้งสองฝั่งก่อนหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ ประมาณด่านสิบสี่ให้ให้กดปุ่ม กดปุ่มกดปุ่มเพื่ออะไร กดปุ่มกดปุ่มกี่ปุ่มวะผมกดไปสามปุ่มกดปุ่มสี่ปุ่มกันนะผู้ชมไอ้ระด่านมันจะมาไง เออต้องใช้สมอง อย่าใช้แต่อารมณ์ฉันชอบใช้อารมณ์เนี่ยอันนี้ดันไปไหนวะเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ดันลงล่างดันไปนี่ดันดันไปนี่แล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็มาเหยียบปุ่มอันนี้ก็จะเปิดเว้ยเห็นไหมเออได้อยู่นะมาอันต่อไปโอ้โหมาเป็นลายหมักฮอตโอเคโอเค เออได้แล้วต่อมาก็จะเป็นอะไร อันนี้อะไรกระโดดมากดปุ่มเหรอ ช่างทรมานเหลือเกิน แล้วคนที่ไปด่านหกสิบไปไงวะเฮ้ยฉันเพิ่งยังไม่ถึงยี่สิบเลยเนี่ยผมต้องผ่านให้ได้นะเอา อันนี้เหมือนต้องหารหัสอีกหรือเปล่าวะต้องโดดขึ้นไปเอารหัสไปเนี่ยหนึ่งห้าหกสอง ถ้าลงมาลืมนี่ทำไงวะ จะซูมดูก็ไม่ได้นะเออหนึ่งห้าหกสองโอเค แล้วเราก็โดดไปกระโดดไป สมองอยู่นี่โอ้โหนี่ <laughs> ใครล่วงวะเอ้ยเอ้ย เอ้ยต้องโดดไปนี่เอ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ เอ้ยอ๋ออันนั้นมันไม่ได้สลับกันนะผู้ชมอันสุดท้ายอันสุดท้ายมันไม่ได้สลับกันผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆวะเนี่ยในกระโดดกระโดดให้อยู่อันนี้ กระโดดให้อยู่กระโดด อือผ่านแล้วฉันจะไม่กลับไปเล่นด่านเมื่อกี้ อันนี้อะไรวะให้เรียงสีอะไรเนี่ย วอดอ๋อเหลือง เหลืองเหลืองน้ำเงินชมพูเขียวแล้วก็ใส่อ๋อนี่ไงเหลืองน้ำเงินชมพูเขียว ทดสอบ ไอ คิว อันนี้คืออะไรวะอะไรกระโดดไปก่อน อันนี้ให้กดอะไรให้กดกล่องลงมาเหรอเอากล่องไว้ทำอะไร เอากล่องทิ้งลงไปด้านล่างเหรอเอาอีกกล่องได้ปะเอาอีกกล่องไม่ได้เวียนครับ น่าจะดันกล่องมาเนี่ย แล้วก็มากดปุ่มเพื่อเปิดประตูนี่ไงเปิดประตูนี่ท่านผู้ชมแล้วก็ไปเหยียบสมองของเราอันนี้ใช้สมองหรือใช้ดวงวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ต้องเดานะอันแรกก็ผิดเลยนะ เขียวก็ไม่ใช่เวียนกรรมผมเดาสองอันก็ไม่ถูกเหลืองต่อไปก็น่าจะเหลืองอีกแน่นอน หรืออาจจะเป็นน้ำเงินก็ได้ โอ้ยเดาไม่ถูกเลยล่ะเนี่ย อันสุดท้ายให้ฉันเดาถูกเถอะผมว่าอันกลางยังไงก็อันกลางนั่นไงถูกเฉยโอเค รหัสคือสองหกหนึ่งเก้าคืออะไรคือไปใส่รหัสนู่นเหรอโอ้โหมันมันใช้สมองหรือใช้ทักษะวะเนี่ยมันเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วเว้ยท่านผู้ชมที่กระโดดเนี่ยโอเค ฮะรหัสอะไรนะสองหกหนึ่งเก้าเหรอสองหกหนึ่งเก้า ไอ้ถูกเฉย มันที่ใส่เลขกลับหัวด้วยเป็นกำผมก็เลยลืมเลขในหัวผมเลยเมื่อกี้มัวแต่ไปสับสนกับไอ้เลขที่กลับหัวกันอยู่อู้ยนี่มันแบบแบบไอคิวหรือแบบบั่นทอนสมองวะเนี่ย เอามีจะหมดเวลาอีกสามสองหนึ่งเมื่อกี้อันขาวๆจะหมดเวลา <laughs> อันนี้ให้กดอะไรเอากล่องมาทำไมเหมือนจะดันมากดปุ่มนี้หรือเปล่าวะแน่เพราะว่าปุ่มนี้มันต้องมีอะไรเหยียบเว้ยนะผู้ชมผมว่านะ น่าจะใช่เว้ยไปทางนี้ดี เออเอากล่องไปเหยียบโอ้โห <laughs> ได้นะ แล้วพวกด่านหกสิบนี่มันจะเล่นยังไงวะขนาดด่านได้ยี่สิบยังขนาดเนี้ยอันนี้ไม่ใช่สมองอันนี้ใช้ทักษะโอเค มันก็สลับให้เราแบบเล่นแบบผ่อนคลายนะท่านผู้ชมบางทีก็ใช่ไหมล่ะอันอันอันนี้ทางผ่านใช่ไหมเนี่ยต้องไปเหยียบสามอันนี่เหรอ อันนี้ง่ายอยู่ ต้องไปเหยียบสามอันนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะมาเปิดผมไปอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะง่ายอันอันเขียวน่าจะยากอันนี้ได้สองละโอเค เออเป็นไงเอ้ยแต่ก็ผ่านนะเนี่ยมาด่านยี่สิบแปดอันนี้หาอะไรวะ เรียงสีอะไรอีกเนี่ยคืออะไรวะมันต้องเรียงเลขยังไงโอ้ยเลขสี่อะสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามสองเหรอหนึ่งสองสามสี่หนึ่งก็คือเขียวเขียวแดงเขียวแดง เหลืองน้ำเงิน ใส่ หนึ่งสองสามสี่เลยแล้วก็มากดเป็นสีเอาอันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้สมองน่าจะมีแบบพักสมองบ้างนะท่านผู้ชมอันนี้รหัสคือศูนย์เหรอใช่เปล่าโกหกเปล่าศูนย์ใส่อะไม่ถูกเวรกรรม แล้วแกมาบอกศูนย์ทำไมเนี่ยแล้วมันรหัสอะไร ฉันจะรู้หรือไม่ อยู่หลังป้ายนี่หรือเปล่าอยู่นี่เปล่าไม่มีศูนย์นี่คือศูนย์สี่ตัวแล้วเปล่าวะหนึ่งสองสามสี่ศูนย์สี่ตัวเวรกรรม แมป <laughs> ศูนย์ตัวเดียวไม่ได้นะต้องศูนย์สี่ตัวเท่านั้นอันนี้คือหาอะไรอีกเนี่ยท่านผู้ชมมาลุ้นกันมาลุ้นกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อกดปุ่มโอเค กดปุ่มเดียวหรือเปล่าวะน่าจะกดปุ่มเดียวเพราะว่าอันอันขาวเหมือนมันหายเมื่อกี้นี่สามสิบสองอืมอ่ะเหยียบไปก่อน เฮ้ยเวลาจะหมด เอ้ยห้าสี่สามสอง อย่าพอดีเอออันนี้อะไรเรียงตามสีหรือเปล่าเขียวชมพูเหลืองแดงโอเค เขียวชมพูเหลืองแดงไม่รู้ว่าโดดลาวาอันนี้น่าจะยังงดใช้สมองไปก่อนนะเอออันนี้อะไรเดินบนสีที่เดินบนสีเขียวโอเค เดินบนสีเขียวด่านที่สามสิบหกมาเอา เอามันต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนเวนกรรม <laughs> นี่มันเรื่องบ้าเลยกันมา คนในเซิร์ฟตอนนี้เจ็ดสิบห้านะเยอะสุดท่านผู้ชมปัญหาคืออะไรปัญหาคือแกไม่ให้ฉันไปดิ อ๋อให้ให้ให้กดนี่ก่อนให้กดครบสองอันก่อนแล้วก็โดดไป โอเค หัวนี่ปุ่มเต็มเลยเว้ยกดไปเอ้าไม่ใช่เหรอมีปุ่มแท้ปุ่มปลอมนี่วะน่าจะให้หาปุ่มแท้ปุ่มปลอมนะผู้ชมแล้วผมจำไม่ได้นะว่าผมกดอันไหนไปแล้วเนี่ยน่าจะอันนี้นะปุ่มแท้ <laughs> เอ้า อืมไปเรื่อยๆโอ้ยแสบตาแสงมันช่างสว่างสวัยเหลือเกินอันนี้น่าจะเข็นกล่องมาก่อนอื่นเราก็ต้องหาทางไปให้ได้ก่อนนี่ไงกดนี่ให้ทางมันไปได้หรือยังวะจะขึ้นไปบนยอดหรือเปล่ามันจะขึ้นไปบนนี้ก่อนนะผู้ชมกระโดดข้ามไปเลยนี่กดนี่ให้ทางตรงนี้มันเปิดแล้วก็ไปเอากล่องออกมาโอเคไปโอ้โหยังมาติดตรงนี้ เอากล่องมาทับตรงนี้น่าจะไปได้เกียร์ทับเรียบร้อยไปผ่านแล้วโอ้โห อันนี้ ค้นหารหัสพี่ก็ซ่อนรหัสเก่งเกินอย่าบอกนะสรุปเอามาซ่อนไว้ที่หาเลยนะนั่นไง <laughs> เอากล่องมาหลอกสี่เจ็ดสองห้า <laughs> แกทำฉันไม่ได้หรอกแกไม่สามารถแกล้งฉันได้หรอกรู้แกนะ ฉันเริ่มเข้าใจแกแล้ว ไอ คิว Obby อันนี้อะไรอีกให้ใส่สีเหรอสีไหนแกสีไหนอ่ะห้าสามสอง คืออะไรวะห้าสามสองฉันเห็นเลขแล้วทำไมมันห้าสามสองวะแล้วมันใส่อะไรล่ะแกแกบอกฉันเนี่ยฮัลโหลแกก็ไม่ผ่านใช่ไหม ถึงกับให้ฉันต้องไปดู YouTube เลยเลยเนี่ยเหลืองเขียวน้ำเงินชมพูท่านผู้ชมพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้เข้าไปไหนวะเหลืองเขียวน้ำเงินชมพูใส่เข้าไปนั่นแต่ทำไมช่องมันเพี้ยนๆวะเออเมื่อกี้เหลืองเขียวน้ำเงินชมพูนี่เหลืองอันนี้นะเหลืองเขียวน้ำเงินชมพูแล้วมันเกี่ยวกับห้าสามสองยังไงวะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันโอ้ยอุตส่าห์จะใช้ ไอ คิว หน่อยอันนี้มันไออะไรวะเนี่ยพ่อหนุ่มคนนั้นผ่านมาหรือยังวะอันนี้อะไรท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นพัดลมมันเป็นพัดลมเออมาจากใช้ ไอ คิว เยอะมาใช้สมองไม่ใช่ดิ ใช้ทักษะบางหัวนี่พัดลมดูดเออไปแล้วอันนี้พัดลมพัดขึ้นไป อันนี้เอากล่องน่าจะเหมือนต้องดันดันดันไปนี่เออ แล้วก็โดดไปขึ้นเอารหัสท่านผู้ชม ไม่ใช่ดิไปกดแล้วก็ดันมานี่ดันเพื่อเป็น obby เอ้าโอเคกระโดดไปแบบชิวๆ อันนี้อะไรไปได้เลยเอ้า มันจะต้องกดปุ่มมันนั่นก่อนโอ้โหมีลูกเล่นมาเอาดีนี่ไปได้หรือเปล่าอันนี้น่าจะห้ามโดนแดง มีอะไรให้กดอีกเปล่า เออเกือบไปถึงมันไกลอยู่นะเนี่ยโอ้โอเคเหยียบนี่ก่อนแล้วก็ไป ไป ทันปะเนี่ยสี่สามโอ้ยเกือบไม่ทัน โอเคเราจะไปต่ออันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหด่านเละเทะ มีอะไรให้กดอีกปะวะทำไมมันมีกำแพงอ่ะโอ้ที่กดก็อยู่ใต้เกินอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงขาวๆเนี่ย นับเวลาอีกไหมเนี่ยอย่าเพิ่งนับด้วยไม่นับเออไม่นับ เฮ้ยเกือบเกือบโอ้นี้เลเซอร์ว่ะเฮ้ยต้องมีไหวพริบ โอเค เอออันเป็นไหนต่อเฮ้ย เอออันนี้เดาเหรอเราต้องรู้ว่ามันเลขไหนนะผู้ชมแล้วก็ไปพิมพ์เลขเพื่อผ่านด่านโอเคผมได้ตัดภาพมาที่ตอนนี้สามสี่หกเก้านะท่านผู้ชมโอเคสามสี่หกเก้า สามสี่หกเก้า โอ้ไม่ก็จะมาถึงเดาเลขเป็นแบบยากโอเค แล้วทำไมมันห่างกันจัง มันห่างกันจริงๆเลย เอ้าสรุปเหยียบสีแดงวินกัน ผมก็ว่าทำไมโดดไม่ผ่านสักทีโอ้โห นี่มันเรื่องอะไรกันอันนี้รหัสคือสี่เจ็ดสองเก้าโหลดมาเรื่อยๆสี่เจ็ดอ้าว แล้วไม่มีให้พิมพ์เลขที่มันบอกมามันจะต้องคลิกตัวเลขหรือเปล่าอ๋อมาคลิกตัวเลขนี่ต้องหาเลขสี่ก่อนกดก็ไม่ได้สี่เจ็ดสองเก้านี่ไงสี่กดอยู่นี่เลขอยู่นู่นขึ้นนะท่านผู้ชมเจ็ดอ่าต่อไปสองเลขสองเลขสองอยู่ไหนวะเห็นแต่เลขเก้าวะหาเลขสองดิทางบ้านเห็นเปล่าเห็นทางบ้านเห็นเปล่าเห็นหรือไม่ เลขส ง เลขสองนี่ไงเลขสองไม่ใช่เลขเก้าอยู่นี่ปะวะมันจะมาซ่อนไกลขนาดนี้ไหมโอ้โหเลขสองอยู่ตรงนี้เวนกรรมนี่ไง โอ้โหแมปล้างสมองฉันเลขเก้าต่อไปเลขเก้าอยู่นี่แล้วก็กดปุ่ม โอ้โหเกือบไม่รอด แต่ก็ไม่รู้ว่าไต่ไปจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเออรอดโอเคต่อไปด่านที่ห้าสิบสามอันนี้เหมือนมันให้เดินตามเนี่ยท่านผู้ชมหรือเปล่ามันจะได้ไม่ตุยเดินตามไอ้อยู่ด้านบนนะว่ารางมันเป็นยังไงท่านผู้ชมว่าด่านมันเป็นยังไงโอเคโอ้ยมาห้าสิบสี่เว้ยผมจะเล่นได้อีกสักกี่ด่านเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยมันกระโดดให้ไปหาสีต่างๆยิ่งไกลยิ่งเหนื่อยวะ โอเคอันนี้อะไร สี่ แดงน้ำตาลเขียวน้ำเงิน ป้าบถูกน้ำตาลคืออันนี้นะผมจะผ่านโอเค สักหกสิบด่านจะถึงป่าวะคลิปนี้วะอันนี้อะไรเนี่ย เมษายนเหรอเดือนสี่เลขสี่เลขเดียวอ๋อไม่ใช่ เมษากรกฎาสิงหาสี่ห้าหกเจ็ดเหรอสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ด เอากรกฎาคมเดือนเจ็ดเดือนแปดสี่เจ็ดแปดแค่นี้ อ่ะสี่เจ็ดแปดสามตัวไม่ใช่หรือมันมีเดือนไหนอีกป่าวะหนึ่งสี่เจ็ดแปดท่านผู้ชมมีมกราหนึ่งสี่เจ็ดแปด โอเคมีด่านสี่สิบสองเลยท่านผู้ชมได้ดู YouTube นะที่เหลือก็ความสามารถล้วนๆอันนานนานๆและอันนี้มันอะไรกันนี่เอาเอามีโดดโดดเข้ามาข้างใน แล้วก็มีปุ่มโอ้โหเชลเชลห้าสิบหกด่านห้าสิบหกโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบกระโดดต้องให้ถึงด้วยนะ เจ็ดห้าสามสิบห้า อันนี้เป็นหกสิบ ใช่ไหมวะสี่สิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบวกห้าเป็นเก้าสิบ แล้วก็โดดให้ถึงสมองโอ้ my god จะรอดไหมเนี่ยอันนี้คือทางผ่านใช่ไหมมีปุ่มอะไรให้ฉันกดมาให้ปุ่มอยู่นี่โอเคทำไมมันง่ายอย่างว่าไอ้ด่านห้าแปดห้าเก้าเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ไม่ง่ายแล้วเว้ยอันนี้มีคำใบ้ปะเนี่ยคำใบ้อะไรวะเนี่ยไม่กล่องขยับได้วะขยับหาอะไรเปล่าหาเลขนี่ไงหกสองแปดสาม ขยับกล่องหาเลขโอเคพิมพ์ไปผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปสิ้นสุดแค่ไหนท่านผู้ชมตอนนี้ผมถึงด่านหกสิบเว้ยมาแมปสุดส่งท้ายแล้วท่านผู้ชม อี พี สองค่อยว่ากันนะ <laughs> อันนี้ต้องดันไปไหนวะเนี่ยมันขึ้นละขึ้นขึ้นเออ เอ้ยอย่าตกด้วย เอาเอาอีกกล่องไปต่อกันงี้เหรอมันดันไงนี่ แล้วมันแบกกล่องไม่ได้มันจะใช้ไง เอามาต่อกัน อ้าวได้เฉยเอาสองกล่องมาต่อโหนี่โคตรห่างเลย โอเคหกสิบด่านเอานึกว่าไม่ผ่านโอ้ด่านที่หกสิบเอ็ดด่านที่หกสิบเอ็ดแล้วโอเคก็ได้ประมาณหกสิบด่านนะท่านผู้ชมใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองเล่นกันดูเล่นยากไหมก็ยากอยู่นะบางด่านก็ง่ายบางด่านก็ยากปะปนกันไปเออทดสอบ ไอ คิว Obby แล้วมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้ถ้าใครชอบก็ฝากอะไรก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว